สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> แนวตั้งมันบ่ดี ไม่รู้มันจะตั้งได้ไหมนี่ มันจะมีที่ล็อกอยู่นะ โอ้ยห่างซะเนาะเนาะ ไปรอดบ่เนาะข่อยนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ย่านไปบ่รอดอยู่ เอ็นลงเอ็นลงหักนะ ได้แนวอันนี้มาใหม่ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ได้ขาตรง ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่ก็ ต้องได้พิง <laughs> ได้หัวค่ะแต่ นี่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจพลังใจพลังบวก <laughs> หนาวปะค่ะมื้อนี้มื้อนี้ไข้แน่ มื้อนี้ไข้แน่บ่หนาวปานใด เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่แต่อย่าหัวบ่ ก็สิเฮ็ดจั่งใด กลัวแบตหมดก่อนครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนผลประกอบการสวัสดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจคุณยาย มื้อนี้บ่ได้อิหยังเลยเพราะว่า เพื่อนๆสวยไหม เออ อ่าเป็นหยังจังว่าบ่ได้อิหยังเลยว่าติเพื่อนๆอ่าพอดีอะ ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่ ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จอิหยังเลยจักอันจักอย่างเลยแต่อยากหัวบ่ เออ ปักหมุดไลฟ์สด เพราะว่าปักหมุดแล้ว อ๋อร้านค้าเดี๋ยวนะคะเพื่อนยังไม่ได้ใส่แฮชแท็กร้านค้าเลย ประหยัดเวลา ทำไมมันมันบ่รู้ว่า มื้อนี้แม่หน่อยจะเป็น